สวัสดีครับ วันนี้พามาดู บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับในโครงการ วันนี้ก็คือนัดกับเอเจนต์อีกท่านหนึ่งเนาะนัดจะมาเปิดบ้านหลังนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยเยอะเนาะแล้วก็ ภายในเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูเนาะบ้านหลังนี้มีอยู่ ทั้งหมด3ห้องนอน4ห้องน้ำนะฮะพิเศษหลังนี้ก็คือพื้นที่ภายในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็ที่สำคัญคือมีห้อง ครัวแยกนะฮะโอเคเดี๋ยว ห้องโถงกว้างเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลัง นะ มีแอร์อันนี้โต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ เนาะ แล้วก็ที่อยากจะให้ดูเป็นพิเศษจะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวเป็นห้องครัวแยกมีประตูกระจกกั้นนะฮะกับเวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันจะไม่เข้า นะครับ แล้วก็ จะมีที่ดูดให้เนาะเตาแก๊สเนาะและที่สำคัญ มี ตู้เก็บของ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะไม่ใช่ <laughs> ใหญ่มาก แล้วก็มีไมโครเวฟ เห็นไหมฮะไมโครเวฟ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าเป็นแบบ อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็เครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็น นะฮะ ตู้เย็นขนาดใหญ่2ช่อง โอเค แล้วก็จะมี ห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบน ชั้นบนมี3ห้องนอนนะครับ อันนี้พามาดูห้อง Master Bedroom จะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีเครื่อง มีแอร์ เครื่องปรับอากาศ ห้อง Master Bedroom เนี่ย ก็จะมีบริเวณ หน้าบ้านนะครับ ระเบียงบ้าน เดี๋ยวผมเปิดก่อนเนาะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะพามาดู นี่คือก็จะมี เห็นไหมก็จะมี ตู้เสื้อผ้านะครับห้องน้ำห้องน้ำก็โอเคมีที่ปิด กันน้ำกระเด็นเนาะเป็นสัดส่วนน้ำจะไม่กระเด็นไม่เลอะครับ แล้วก็พามาดูห้องนอนที่2ห้องนอนที่2ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยมีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับ พื้นก็ปูด้วยลามิเนตเนาะเห็นไหม สวยนะครับ พาไปดูห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ก็ จะเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ทุกห้องนี่คือจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย นะครับ ห้องนอนนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะฮะก็จะมีแอร์อยู่ตรงนี้ ก็ห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ห้องน้ำนี่คือ3ห้องเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ โอเคถ้าไงก็คลิปสั้นๆก่อนแค่นี้แล้วกันครับโอเคสวัสดีครับ